เด,เดือนภาษาไทยยานวาร์มกราคมเฟบรอาร์กุมภาพันธ์มาร์ท มีนาคมอรลเมษายนมายพฤษภาคมยูนิมิถุนายนยูลี Karena August. Sing HAKUM. September. Ken Oktober. OCTOBER. TULAKUM. NOVEMBER. พิศจิกายนธัน, <December. S 1> านวาคมอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา